สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พบกันเหมือนเดิมนะคะทางช่องรุ่งอรุณขนมจีนนะคะวันนี้ป้ากับน้องนิวมากินตำส้มตำนะคะเที่ยงวันอย่างนี้ก็ต้องกินเมนูส้มตำนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมีผักบุ้งนะคะน้องนิวบอกมีผักอะไรบ้างน้องนิว
ผักบุ้งผักกาดนะคะ
แล้วก็ถั่วพูนะคะแครอทนะคะ ชะอมนะจ๊ะผักคะจ้ะพี่น้องจ๊ะแล้วก็มี
ขอบคุณด้วยจ้า
แล้วก็ กระถินอ่อนนะจ้า มาม่าค่ะแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เขาเอิ่นผัก อะไรนะ ผักอะไรนะผักชายาค่ะเพื่อนๆมีใครเคยลองกินไหมคะเนี่ย ชายาสดๆนะคะ มาม่าค่ะแล้วก็มี แคบหนังไก่ด้วยจ้ะหนังไก่กรอบแล้วก็มีปูอัดนะจ้าปูอัดแซ่บๆค่ะเพื่อนๆมาชิม แซ่บ เริ่มจาก น้องนิว เข้ากัน
อืม
พักพระ แซ่บหลายพี่น้องจ๋า
ไม่หนวกหัว หนวกหัว
ถั่วพูปลูกเองนะคะทุกคน อันนี้ก็ สวน อันนี้ก็ปลูกเอง อันนี้ซื้อค่ะ เก็บมาจากนา อร่อยมาก สดชื่น
อร่อยมาก
กินแครอทบ้างก็ดีน้องนิว
อืม
ปูอัด ค่ะเพื่อนๆ
ฉันสวยมาก
แน่ใจเหรอ
น่าใจ1,000,000%เลย
มีใครเคยบอกไหม มีใครเคยบอกบอกว่าสวย
ไม่มีค่ะ
หูได้จังได
เดาเอาเองจ้า ฉันสวยที่สุดในบ้านขาม
บ้านขาม
เหมือนว่า จับได้พี่น้อง จับมากอร่อย
<laughs> ดีนะ อ่ะ กินเอาปิกเอาเนี่ยเนาะแซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง กระถินอ่อนค่ะทุกคน เข้ากัน เพื่อนๆลองกินปูอัดกับส้มตำนะคะ เข้ากันดี เนื้อ ผัก ผัก จะหลอกเด็กซะหน่อย มีอะไรสงสัยไหม มองหน้าทำไม ฮะ มีอะไรสงสัย <laughs> ถามได้นะ ไม่ต้องลับหลัง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าใครที่เข้ามารับชมช่องของป้านะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม 362 แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ภูมิใจมากเลยนะคะสำหรับใครที่มากดไลค์กด แชร์กดติดตามนะคะ แม้ตอนนี้จะยังไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะ ทุกคนยัง น่าจะประมาณ 30% นะคะ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างช้าสุดก็ 3 วัน 1 ครั้งนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คงปล่อยไม่ได้ทุกวันนะคะ ทุกคนได้ 2 วันครั้ง 3 วันครั้งนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าใครที่ชอบช่องรุ่งอรุณขนมจีนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสำหรับใครที่อยากดูบรรยากาศร้านขนมจีนก็ อดทนรออีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวป้าก็กลับไปขายแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็จะได้ถ่ายทำวิถีชีวิตของ แม่ค้าของถมนะคะ ป้าเป็นแม่ค้าขายขนมจีนน้ำยานะคะ ทุกคน ก็จะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ส่วนถ้าใครที่อยากเห็นบรรยากาศจริงๆนะคะ ลองหาดูนะคะ เพราะว่าป้าเคยขายดีจนเป็นข่าวมาแล้วเมื่อปี น่าจะปีประมาณปี 62 นะคะ ทุกคนก็ มีช่อง True for You ช่อง 9 นะคะ แล้วก็ช่องไทยรัฐนะคะ ทุกคน ก็ลองเข้าไปดูข่าวร้านขนมจีนรุ่งอรุณขนมจีนของป้าได้นะคะ ชื่อเดียวกันกับชื่อช่องเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายนะคะ